สวัสดีครับ วันนี้ทางร้านมีไฟล์วิดีโอจากกล้องติดรถยนต์ BlueSkySea รุ่น B4K ตัวนี้ติดอยู่บน Hyundai H1 นะครับ โดยภาพที่เห็นตัวนี้จะมีฟิล์มดำอยู่ 60% แล้วก็สภาพอากาศฝนกำลังจะตกนะครับ ก็จะได้ภาพประมาณนี้ ถ้าลูกค้าดูบน YouTube นะครับ กดเป็น 4K ก่อนนะครับ จะได้ภาพที่ชัดที่สุด ในส่วนของวิดีโอนะครับ ด้านล่างจะระบุวันที่ เวลา รุ่นกล้อง ความเร็ว พิกัด GPS ซึ่งฝังบนไฟล์ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเลยนะครับ ตัวกล้องหน้านะครับจะบันทึกเป็นแบบ 4K แบบเต็มรูปแบบเลยนะครับ ไม่ได้เอาภาพมาขยาย ส่วนกล้องหลังบันทึกเป็นแบบ Full HD นะครับ ตัวนี้บันทึกที่ 30 เฟรม เดี๋ยวทางร้านจะมีภาพตอนกลางวัน ฟ้าใส แล้วก็ตอนกลางคืนมืดๆนะครับ มาเปรียบเทียบให้ดูกันอีกในภายหลังนะครับ ยังไงลูกค้าสนใจกล้องติดรถยนต์ BlueSkySea รุ่น B4K สามารถติดต่อทางร้านได้เรื่อยๆเลยนะครับ ขอบคุณครับ